นะโอเคนะ ไป อ่ะย่าอัปเดตเลยค่ะหลังจากหายเป็นโควิดเป็นยังไงบ้างตอนนี้
โอเคค่ะก็ดีค่ะ แต่ว่าก็ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นค่ะแบบอาจจะแบบเหนื่อยเหนื่อยง่ายนิดหน่อยแต่ว่าก็ไม่มีอะไรมากค่ะอือฮึ
เออ ไม่ได้มีอาการแบบลองโควิดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมลูก
คือย่าโชคดีมากเลยค่ะ ไม่ได้ไอแล้วก็ไม่ได้เจ็บคอค่ะ
อืมอืมอืม
แค่แบบว่าเป็นไข้ที่น้ำมูกไหลแค่นั้นค่ะ
ตอนนั้นเราเอะใจอะไรเราถึงไปแบบไปตรวจแล้วเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือรู้สึกไม่ดีค่ะแบบรู้สึกแบบปวดเมื่อยตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยตรวจดีกว่า แต่ตอนเช้าตรวจก็ไม่เป็นอะไรค่ะ ตอนเย็นตรวจถึงจะขึ้นค่ะอือฮึ
อืม ก็คือแจ็คพอตเลย
ค่ะ
อะฮะดูแลตัวเองยังไงบ้างในช่วงนั้นนะลูกแยกตัวจากคุณแม่ที่บ้าน
ค่ะย่า home isolation ค่ะ หลังจากที่คุณหมอแบบว่า confirm ว่ามาอยู่แบบ home isolation ได้ก็อยู่คนเดียวตลอดเลย
อืม
ก็เหงานิดหน่อย แต่ว่าก็โอเคค่ะอือฮึ
เออ
Yeah แต่เอาจริงๆวันนั้นรู้สึกป่วยค่ะเลยไม่ค่อยได้รู้สึกว่าอ๋อวันเกิดนี่หว่าอะไรอย่างงี้
<laughs> โฟกัสเรื่องอื่นอยู่
<laughs> ใช่ค่ะ แต่ว่าก็รู้สึกได้ถึงความรักผ่านกระจกไปอะไรอย่างนี
เออ เออ ของใค้รคะความรักผ่านกระจกนี่ของใคร
ทุกคน ใช่ค่ะก็
วันนั้นมีพิเศษอะไรบ้างเห็นมีเค้กอันนี้มีการส่งกันไงมาตั้งไว้หน้าห้องหรือยังไงลูก
ค่ะก็ ที่บ้านเนี่ยเป็นสองชั้นอยู่แล้วค่ะ ก็แม่ก็อยู่ข้างล่าง Happy Birthday เอาเค้กมาไว้อยู่แล้ว แม่ร้องแล้วย่าเป่าข้างบนคนเดียวค่ะ
อืม เออ กิจกรรมช่วงที่เราต้องแบบแยกตัวกับคนอื่นอะไรเงี้ยทำอะไรบ้างคะย่า
<laughs> อือฮึ ย่าถูห้องทำเตียง
เออ
ล้างจาน
เออ
อ่านบท แต่ว่าของย่าตอนที่เป็นอ่ะ เวียนหัวค่ะ
อืม
ใช่ก็เลยแบบไม่ได้เล่นมือถือเลย
เออ
ก็รู้สึกดีค่ะ เหมือนได้แบบได้อ่านบทได้ทบทวนนู่นนี่นั่นค่ะอือฮึ
เออ
เหงาไหมคะตอนกักตัว
อืม
เหงาสิ <laughs> เหงามาก
<chuckles>
เพราะว่าแบบทุกห้องเป็นกระจกหมดอะค่ะ เพราะฉะนั้นจะเห็นทุกคนทำนู่นทำนี่แล้วเราก็จะแบบจ้องเอาจ้องเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่า10
อืม
วันก็ผ่านไปค่อนข้างเร็วเหมือนกันค่ะ อือฮึ
อืม นอกจากเป่าเค้กมันมีอะไรพิเศษอีกไหมคะย่าในวันเกิดของเรา
No
ไม่มีเลยเหรอ
ค่ะตรวจก็ยัง2 ขีดอยู่ค่ะวันนั้น
เออแต่เห็นเรารีวิวแบบว่าเดือนมีนาคมก็แบบว่าเออรวบรวมพี่แบร์หลาย moment เหมือนกันเนาะ
ค่ะเดือนนี้เป็นเดือนที่แบบ ทำอะไรเยอะมากค่ะหลังจากที่แบบว่าค่อนข้างนิ่งแบบ
อืม
ไม่ได้เดินทางนู่นนี่นั่นก็ถือว่า
อืม
เดือนนี้เป็นอะไรที่ทำอะไรเยอะ
อืม
แล้วก็เจอพี่แบร์เยอะ เพราะว่า
อืม
จะปิดกล้องพอดีค่ะ ก็แบบถ่ายทุกวันเลย
ก็ไม่เบื่อหน้า
ไม่เบื่อหรอก
โอ้โหแต่วันเกิดเขาอวยพรเราแบบดีมากเลยนะ ผู้หญิงคนนี้คือผู้หญิงที่รักที่สุดในโลกอ่ะ
หนูเห็นหนูก็ว้าวอยู่นะ <laughs> หนูก็ว้าว
เออเออเออ
รักเหมือนกัน
เออคือปกติพี่แบร์เขาถ้าต่อหน้าเราเขาจะไม่พูดหวานในขนาดนี้ใช่ไหม
หวานค่ะ
ก็เป็นอย่างนี้เลย
เขาเป็นคนหวานมากๆใช่ค่ะอือหือ
ตอนเขาลงเขาบอกเราก่อนไหมว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวจะ happy birthday
ไม่ค่ะ
ก็เซอร์ไพรส์เราเลย
เซอร์ไพรส์ใช่
เออเราตอบเขาไปว่าไงอะคะ มีส่งข้อความเท็กซ์ไปไหม
ส่วนตัวไหมตอบไปส่วนตัวอะไรอย่างงี้ไหม
<laughs> เออมีค่ะมีค่ะ
อืมก็ที่สุดในโลกเหมือนกัน
<laughs>
<laughs> ภายใต้แมสญาญ่าทำอะไรอยู่คะลูก
ยิ้มอยู่ค่ะยิ้มอยู่ค่ะ
<laughs> เออ
ชินหรือยังคะแบบว่าเหมือนพี่แม่เขาหวานออกสื่อบ่อยมากเลยเดี๋ยวนี้
อืม
เอ่อ ไม่ชินหรอกค่ะ ไม่ว่าดูก็แบบหูตาโตอยู่ค่ะอือหือ
อืม หลายคนไปแซวพี่แบร์ว่าแบบว่าเป็นคนอวดแฟนไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆเขาก็แซว
อือหือ ไม่ต้องไปถามพี่แม่ค่ะ
แล้วว่าเขาอวดไหมล่ะ
ก็อวดอยู่นะ
ชอบแล้วชอบให้เขาอวด
เออแต่ก็ชอบ
ชอบอวด
โหย แน่นอนสิคะ <laughs> มาก็รู้สึกภูมิใจดีค่ะ
เออ ย่านอกจากพี่แบร์เขาอวยพรเราแล้วเขามีของอะไรให้ไหมคะนอกจากจะแบบว่ามาแบบผ่านกระจกส่งความรักเราแล้วเนี่ย
<laughs> มีค่ะแต่ว่าไปถามเขาดีกว่าค่ะว่าเขาให้อะไร
เป็นแนวไหนลูกเป็นสิ่งที่เราอยากได้หรือยังไง
<laughs> บอกดีไหมอ่ะเอิม
บอกได้นี่แม่ปลาพยักหน้าแล้วแม่ปลาพยักหน้าแล้วบอกเลย
พี่แบร์ซื้อทองให้หนู
อ๋อเหรอ
เป็นทองแบบกระปุกเอ้ยเป็นอะไรนะคะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เป็นแท่ง
เป็นแท่งใช่หนูเห็นแล้วหนูแบบว้าว
อ่า เออทองขึ้นด้วยนะตอนเนี้ย
ใช่
เออเออ
หนูเห็นแล้วหนูขำไม่หยุดเลยค่ะ
กี่บาทเขาซื้อเรากี่บาท10 บาท ไหม
I don't know มันแบบมันเท่านี้
เล็กๆเออ
อ่ะฮะ ตอนแรกหนูนึกว่าช็อกโกแลตค่ะ
เออ
นึกว่าช็อกโกแลตแต่ว่าโอ้โหหนักจัง
กัด อ๋อเราไม่ได้ลองกัดใช่ไหม
ทองทอง
ย่าโอเค
no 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 no
แต่ก็คืออันนี้เป็นของขวัญที่เซอร์ไพรส์สุดแล้วใช่ไหมแต่พี่แบร์ให้มา
เซอร์ไพรส์ค่ะใครจะไปคิดว่าเขาจะซื้อทองให้
เออ
เขาบอกอะไรไหมคะ
เขาบอกว่าทองกำลังขึ้นเก็บไว้เถอะ
อ๋อ
<laughs> อ่ะอ๋อค่ะ
เป็นการลงทุนเป็นการ invest เออแล้วเราก็ขอบคุณเขาไป
ค่ะ
อันนี้คือเซอร์ไพรส์ตรงกับวันเกิดไหมลูกหรือว่าพี่แบร์มาให้ก่อน
เออให้ตรงกับวันเกิดค่ะตรงกับวันเกิด
อืมอืมอืม เรียกว่าพี่แบร์ก็คือเป็นผู้ชายที่แบบว่ามีอะไรให้เราได้เซอร์ไพรส์ตลอดเวลาไม่เบื่อ
ค่ะเขาจินตนาการเขาดีด้วยค่ะ อ่าฮะเออเขาคิดนู่นคิดนี่แบบทำนู่นทำนี่เก่งอะไรอย่างเงี้ย
เออ อย่างปีนี้ก็จะมีละครกับพี่แบร์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็หลังจากที่ไม่ได้มีละครมาเกือบ3 ปีจะมีแล้วนะคะ
อืม
<laughs> คือเธอออกก่อนค่ะอันนี้ของพี่แอนแล้วเล่นกับพี่โอค่ะแล้วก็เดี๋ยวมีลายกินนารีค่ะอันนี้คู่กับพี่แบร์ค่ะ
อ่า เออ
แต่ว่าพรุ่งนี้นะคะหนังหนูจะเข้าโรงแล้วนะคะทุกคน
เออ อ่ะงั้นเราเก็บประเด็นหนังไว้พรุ่งนี้เพราะเดี๋ยวต้องเจอญาญ่าอีก
ค่ะโอเคค่ะ
โอเค
วันเดียวแค่นี้ก่อน
ฝากบอกอะไรถึงแฟนๆไหมเพราะตอนที่ย่าติดแฟนๆก็เป็นห่วงให้กำลังใจกันเยอะอะไรเงี้ยลูก
ค่ะก็ขอบคุณมากๆค่ะแบบรู้สึกได้ถึงกำลังใจที่ทุกคนส่งให้ตอนที่ป่วยนะคะแล้วว่าตอนนี้ แข็งแรงมากๆลุยต่อได้แล้วค่ะก็ขอบคุณมากๆค่ะขอให้ทุกคนดูแลตัวเองให้ดีๆด้วยค่ะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวขอสั้นๆนะคะไหนเจอย่าแล้วเดี๋ยวย่ารวมขอรวมไปเลยอวยพรสงกรานต์นิดนึงลูก
โอเค
รวมไปเลย
5 4 3 2
ไป
ค่ะก็สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ Happy สงกรานต์ทุกคนเลยนะคะขอให้สงกรานต์ปีนี้เต็มไปด้วยรอยยิ้มนะคะแล้วก็เต็มไปด้วยความรักนะคะถ้าได้อยู่กับครอบครัวก็จะดีอยู่กับเพื่อนก็ได้หรือว่าอยู่กับคนรักก็ดีเหมือนกันนะคะก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะถ้าจะเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ ย่าก็ไม่มี